อันนี้อันนี้คือสวน rare item ที่บอกนะฮะแต่ละต้นเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นไปดูกันดีกว่าพี่วิทย์นำเลยครับ
อ่ามาเชิญครับ
เฮ้ยมีบอลด้วยเฮ้ยมีบอลด้วย
ใช่มีบอนสี
อันนี้
แล้วก็มาตัวนี้ตัวเทพจริง
เทพมาก
เทพอักษรา
ส่วนตัวนี้พี่วุฒิแพทริเซียเนี่ยสมัยก่อนใหญ่กว่านี้นิ่นพ่อขายไปแสนกว่าบาท
สวยมาก
ผมขายถูก
อ๋อเหรอ
ตรงนี้เขามีฉายาแล้วตรงนี้เขาตั้งฉายาไว้
ว่า
ลำไทยบอลถูก
<laughs> อยากรู้เรื่องม่วงมงคลอันนั้นมันกำเนิดมาจากอะไรครับ
ก็ ผ่าแล้วกายจากพัทลุง
ผ่าจากอะไรครับ อันนี้เขี้ยวก็คืออันนี้ต้นมันอยู่อย่างนี้แล้วก็จะมีส่วนที่มันงอกขึ้นมาแบบนี้
เนี่ยครับ ใช่ ใช่ใช่อันเนี้ยที่จะงอกต้นใหม่เห็นไหมครับ
นี่ต้นเนี้ยดูดิ texture
อย่างเงี้ยมีสองร้อยกว่าปี
อันนี้ก็เลมอนใช่ไหมเลมอน
เลมอนเลมอน
และอนาคตของบอนสีในสายตาพี่กระบวนมองว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ไม้เด็ด